สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบสอง นครสวรรค์ มีภารกิจในการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลด้านการเกษตรรวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ รายงานผลการติดตามผลการประเมินความสำเร็จและผลกระทบของการดำเนินงานตามมาตรการแผนงานและโครงการต่างๆ วิจัยเศรษฐกิจการเกษตรและวิเคราะห์เชื่อมโยงความสอดคล้องของแผนพัฒนาการเกษตรในระดับกระทรวงที่นำไปสู่แผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรในระดับภูมิภาค มุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับภาคการเกษตรและความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์ ขณะที่ดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด หรือลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ส่งผลทำให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ สองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ ผลิตภัณฑ์ภาคเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาพืชร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง สาขาปศุสัตว์ร้อยละ สิบจุดเจ็ด สาขาประมงร้อยละ หนึ่งจุดหก สาขาป่าไม้ร้อยละ ศูนย์จุดห้า สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ แปดจุดหนึ่ง สาขาพืชขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ ข้าวนาปีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปรังเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ้อยโรงงานเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มะขามหวานเพิ่มขึ้น เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีปริมาณน้ำเพียงพอในช่วงของการเพาะปลูกประกอบกับราคาดีส่งผลให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น มันสำปะหลังลดลง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมันสำปะหลังขาดแคลนท่อนพันธุ์ประกอบกับปีที่แล้วฝนทิ้งช่วง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเกษตรกรปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นเช่นอ้อยโรงงาน สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ สี่จุดสี่ โคเนื้อเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุกรเพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากตลาดมีความต้องการเพิ่มขึ้นประกอบกับภาครัฐมีมาตรการควบคุมป้องกันและเฝ้าระวังโรคระบาดอย่างเข้มงวด ไก่เนื้อลดลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงทำให้เกษตรกรบางรายพักเล้าและชะลอการเลี้ยงไก่เนื้อส่งผลให้ผลผลิตไก่เนื้อลดลง สาขาประมงหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม ประมงน้ำจืดจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสภาพอากาศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตและปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติที่เพียงพอ ประมงน้ำจืดเพาะเลี้ยงหดตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงบางรายลดปริมาณการเลี้ยงเพื่อลดภาระต้นทุนค่าอาหารที่สูงขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากกิจกรรมการจ้างเตรียมดินและการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่มขึ้นตามการผลิตของสาขาพืชได้แก่ข้าวนาปีข้าวนาปรังและอ้อยโรงงาน สาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม เนื่องจากการบริหารจัดการงานไม้ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีการปรับแผนการตัดไม้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ภาคเกษตรมีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้า สาขาพืชมีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด สาขาปศุสัตว์มีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า สาขาประมงมีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดสี่ สาขาป่าไม้มีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด สาขาบริการทางการเกษตรมีอัตราการเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปัจจัยสนับสนุนได้แก่นโยบายของภาครัฐ ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดอยู่ในเกณฑ์ดี และมีปัจจัยเสี่ยงได้แก่ความผันผวนจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ราคาปัจจัยการผลิตอยู่ในระดับสูง สถานการณ์การนำเข้าสินค้าเกษตรจากต่างประเทศ โรคระบาดแมลงศัตรูพืช สินค้าหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการเกษตร สาขาพืช ได้แก่ ข้าวนาปี ข้าวนาปรัง อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมะขามหวาน สาขาปศุสัตว์ ได้แก่ สุกร ไก่เนื้อ และโคเนื้อ สาขาประมง ได้แก่ ประมงน้ำจืดเพาะเลี้ยง และประมงน้ำจืดจากแหล่งน้ำธรรมชาติ สาขาป่าไม้ ได้แก่ ไม้สัก ขอขอบคุณข้อมูลจากหน่วยงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ และองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้